เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะกลับเข้ามาในอีกช่วงหนึ่งของทางรายการนะคะแล้วก็นอกจากสถานการณ์ทางด้านการเมืองที่เข้มข้นค่ะก็มักจะมีชื่อนะคะของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่เสมอๆนะคะก็มาจากหน้าที่ความรับผิดชอบในตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั่นเองค่ะปรากฏว่านะคะเพิ่งจะปรากฏแง่มุมร้อนออกมาค่ะเกี่ยวกับโผการแต่งตั้งตำรวจนะคะระดับผู้บังคับการไปจนถึงรองผู้บัญชาการนะคะในวาระการแต่งตั้งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ถึงขนาดนะคะที่ทำให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมนะคะกับพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นได้เกิดร่องรอยของความบาดหมางในระดับที่ต้องจับตามองกันเลยทีเดียวค่ะ
ไปนั่งหัวโต๊ะไปทุบโต๊ะไปชี้นิ้วไม่มี ผมไม่ทำเหมือนไอ้คนอื่นๆที่เคยทำมาแล้วไม่ใช่ผม ไอ้กระทบหรอก แต่ไปเป็นชู้กับเมียชาวบ้านเนี่ยค่อยกระทบ ไปโหวตแพ้กระทบทำไม เออไม่มีฮะมันก็ต้องเคารพกติกากันนะก็โหวตแพ้ก็ต้องจบ
เห็นบอกว่าท่านค่อนข้างจะมีความคิดแตกต่างมากกับท่านผบตรจริงไหมฮะในเรื่องของการเสนอ
ไม่ไม่ใช่เฉพาะตัวบุคคลนะ มันสองปีกเนี่ย ปีกซ้ายมือผมเนี่ยเวลานั่งเนี่ยกตลผู้ทรงวุฒิปีกขวามือก็ข้าราชการประจำไม่มีไม่แตกแยกอะไรสบายๆ
ท่านยังสนับสนุนการทำงานของผบตรตรต่อไปใช่ไหม
เอาก็ ผบตรทำงานดีทำงานเก่งเอาผมเลือกคนไม่ผิดหรอก เลือกแต่งตั้งยกย้ายจบแล้วไม่มีไม่มีจริงๆ
เสียงการยืนยันนะคะของร้อยตำรวจเอกเฉลิมว่ามีปัญหาความเห็นต่างอย่างรุนแรงในการประชุมพิจารณาโผในตำรวจตามที่ปรากฏเป็นข่าวซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวก็เกิดขึ้นนะคะจากการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตรที่ห้องประชุมหนึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ใช้การประชุมใช้เวลาการประชุมยืดเยื้อกันตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกานะคะของวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมและไปเสร็จสิ้นเอาเมื่อเวลา สี่นาฬิกาห้าสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมซึ่งก็ถือว่าใช้เวลาการประชุมนานกว่า สิบสี่ชั่วโมงห้าสิบนาทีค่ะ ก่อนเริ่มพิจารณาบัญชีรายชื่อแต่งตั้งโยกย้ายกตรผู้ทรงคุณวุฒิก็ได้เปิดฉากหยิบยกประเด็นคัดค้านกรณีบอร์ดกลั่นกรองตำรวจไม่มีสิทธิ์ที่จะโหวตซ้ำในที่ประชุมกตรแม้ว่ากฤษฎีกาจะมีความเห็นมาแล้วนะคะว่าสามารถที่จะโหวตได้ก็ตามโดยกตรผู้ทรงคุณวุฒิที่มาจากการเลือกตั้งแปดคนได้เข้าชื่อถึงเลขาธิการกฤษฎีกาค่ะว่าไม่เห็นด้วยกับการตีความดังกล่าวและอย่างไรก็ตามที่ประชุมก็เห็นว่าในการพิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายระดับผู้บัญชาการใช้เกณฑ์ตามที่กฤษฎีกาตีความมาแล้วจึงควรใช้เกณฑ์เดิมต่อไปซึ่งประเด็นนี้นะคะก็มีการถกเถียงกันประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนที่จะมีการนำบัญชีรายชื่อเข้าพิจารณาซึ่งในที่ประชุมกตรก็เริ่มพิจารณาบัญชีรายชื่อตามลำดับ ระหว่างการพิจารณานะคะที่ประชุมมีการแขวนรายชื่อที่เห็นว่ายังมีปัญหาและมีผู้คัดค้านด้วยค่ะโดยนำไปพิจารณาในตอนท้ายของการประชุมอีกครั้งหนึ่งจนกระทั่งเวลาประมาณ สองนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ประชุมกตร.ได้หยุดพักการประชุมเพื่อให้พลตำรวจเอกเพรียวพันธ์นะคะจัดทำรายละเอียดบัญชีรายชื่อที่ถูกตั้งข้อสังเกตและข้อเสนอแนะไว้ก่อนเรียกรองผบตร.และจเรตำรวจแห่งชาติมาหารือซึ่งพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์แสดงถึงความหนักใจแต่ว่าท้ายที่สุดก็ยืนยันตามความเห็นเดิม จากนั้นค่ะเวลาเกือบนะคะ สามนาฬิกาสามสิบนาทีวงที่ประชุมกตร.ก็ได้ถกกันอีกครั้งเพื่อพิจารณาบัญชีรายชื่อที่ถูกแขวนเอาไว้ในช่วงแรกว่ากันว่านะคะในส่วนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลมีกตร.ผู้ทรงคุณวุฒิค่ะที่เปิดฉากถามว่าทำไมถึงโยกย้ายมากเหลือเกินทั้งๆที่การโยกย้ายในระนาบปกติก็ให้ทำเท่าที่จำเป็นเท่านั้นโดยเฉพาะกับกรณีของพลตำรวจตรีอำนวยนิ่มมโนรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งเคยเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดี สิบสาม ศพเสื้อแดงที่มีชื่อถูกเด้งไปเป็นรองผู้บัญชาการกองบัญชาการศึกษาทั้งๆที่เป็นคนทำงานร้อยตำรวจเอกเฉลิมในฐานะประธานก็แจ้งว่าในช่วงแรกของการสอบสวนคดี สิบสาม ศพทำออกมาไม่รู้เลยว่าเป็นเรื่องของเจ้าพนักงานหรือไม่ต่อมาเปลี่ยนเมื่อมีการเปลี่ยนตัวพลตำรวจตรีอนุชัยเล็กบำรุงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนแต่กลับมีความคืบหน้าในส่วนของคดีอย่างไรก็ตามค่ะประเด็นนะคะที่เป็นไฮไลท์นั่นก็คือกรณีของการพิจารณาบัญชีผู้ที่ถูกแขวนเอาไว้ในส่วนของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะซึ่งที่ประชุมก็มีการซักถามแล้วก็มีความเห็นออกมาอย่างดุเดือดนะคะจากร้อยตำรวจเอกเฉลิมและพลตำรวจเอกภานุพงศ์สิงหราณยุทธยารองผบตรตลอดไปถึงกตรผู้ทรงคุณวุฒิก็อย่างกรณีนะคะของพันตำรวจเอกบุญสืบไพรเถื่อนรองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ที่ขยับขึ้นนะคะเป็นผู้บังคับการตำรวจน้ำก็มีการตั้งคำถามแหละค่ะว่าทำไมถึงได้ขึ้นเป็นผู้บังคับการตำรวจน้ำทั้งๆที่ไม่รู้ว่าเคยขึ้นเรือมาบ้างหรือไม่อีกตำแหน่งหนึ่งค่ะที่มีการถกกันอย่างกว้างขวางเนี่ยนะคะและก็ทำให้บรรยากาศในที่ประชุมตึงเครียดเลยทีเดียวนั่นก็คือตำแหน่งของพลตำรวจตรีโกวิทวงศ์รุ่งโรจน์ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจตามบัญชีรายชื่อนะคะที่พลตำรวจเอกเพรียวพันธ์เสนอต่อที่ประชุมกตร.ก็ไม่มีการปรับย้ายนะคะ และจากนั้นร้อยตำรวจเอกเฉลิมก็ได้บอกกับพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ว่าผมเสนอย้ายเลยผมจะย้ายคุณจะย้ายไหมจนพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ออกอาการอึดอัดและก็พยายามชี้แจงโดยตอนหนึ่งนะคะพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์เอ่ยขึ้นว่าถ้าจะให้ถอดบัญชีก็ได้แต่สุดท้ายร้อยตำรวจเอกเฉลิมก็ยินยอมให้ผ่านไป และก็มาในตำแหน่งสุดท้ายที่ ว่ากันว่ามีการพิจารณานะคะในขั้นดุเดือดถึงขั้นประหลอดแตกกันเลยทีเดียวค่ะนั่นก็คือกับตำแหน่งผู้บังคับการกองปราบของพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถที่ไม่ได้มีการเปลี่ยนตัวบุคคลโดยพลตำรวจเอกภานุพงศ์นะคะก็ได้สอบถามกับพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางว่าเพราะอะไรถึงไม่มีการปรับย้ายซึ่งพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ก็ชี้แจงค่ะว่าเป็นคนทำงานมีผลงานมาโดยตลอด ซึ่งกับตำแหน่งนี้นะคะก็ถูกวิจารณ์ในวงประชุมแล้วค่ะว่าเหมือนกับเป็นรัฐอิสระแต่ต้องไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เสนอย้ายไม่ได้โดยร้อยตำรวจเอกเฉลิมออกอาการฉุนเฉียวนะคะมีการพูดเสียงดังแล้วก็ทุบโต๊ะโดยบอกกลางวงประชุมในทำนองที่ว่ายืนยันจะเปลี่ยนตัวให้ได้เพื่อความเหมาะสมอ้างว่ามีข้อมูลสำคัญที่ทำให้ต้องเปลี่ยนรวมทั้งมีการกล่าวอ้างถึงพลตำรวจเอกภานุพงศ์ค่ะว่าเห็นเช่นเดียวกันแต่พลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ก็ยืนยันนะคะว่าทางพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์นั้นยืนยันตามบัญชีเดิมและตัวเองก็ไม่เห็นแย้งด้วย นี่แหละค่ะก็เป็นเหตุนะคะให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมนั้นออกอาการโมโหถึงขั้นถามหาสปิริตและก็ความกล้าหาญของผบตรและรองผบตรพร้อมกับประกาศเลยค่ะว่าจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งนี้แม้ตนจะต้องพ้นจากตำแหน่งประธานกตรก็ยอมและเหล่ากตรในเครื่องแบบจะเสียใจที่ไม่เปลี่ยนแต่กระนั้นก็ตามนะคะผบตรก็ยืนยันค่ะตามบัญชีที่พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์เสนอมาไม่ขอใช้อำนาจเห็นแย้งก็ทำให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมนั้นลุกออกจากที่ประชุมทันทีในช่วงเวลา สี่นาฬิกาห้านาทีโดยที่ไม่มีการสรุปกล่าวปิดการประชุมและลงมติรับรองผลการประชุมโดยร้อยตำรวจเอกเฉลิมนะคะตามรายงานระบุว่าได้เดินออกจากห้องประชุมด้วยสีหน้าเคร่งเครียดและไม่ยอมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนได้บอกสั้นๆแค่เพียงว่าทุกอย่างจบส่วนพลตำรวจเอกอชิรวิทย์สุพรรณเภสัชนะคะกตรผู้ทรงคุณวุฒิก็กล่าวว่าการแต่งตั้งครั้งนี้จบแล้วเป็นไปตามระเบียบและวินัยทุกอย่างและทุกอย่างเป็นไปอย่างชื่นมื่นแม้ว่าที่ประชุมจะมีการถกเถียงกันบ้างแต่ก็จบในที่ประชุมด้านพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์กล่าวว่าทุกอย่างจบเรียบร้อยไม่มีปัญหาร้อยตำรวจเอกเฉลิมนะคะก็กล่าวเหมือนกันค่ะว่าเรื่องดังกล่าวนั้นคงไม่ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของตนเองในฐานะที่กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะการประชุมใช้วิธีการโหวตคัดเลือกในคณะกรรมการกตรซึ่งมีคณะกรรมการกตรผู้ทรงคุณวุฒิและข้าราชการประจำรวมอยู่ด้วยบางตำแหน่งตนเองก็เห็นด้วยกับการเสนอของกตรผู้ทรงคุณวุฒิและมีบางตำแหน่งเท่านั้นที่ตนเองต้องเป็นผู้ชี้ขาดและพร้อมกันนี้ยังยืนยันว่าไม่มีการซื้อขายตำแหน่งเกิดขึ้นตำแหน่งที่ได้รับการแต่งตั้งทั้งหมดมาจากการโหวตเลือก ด้านพลตำรวจตรีปิยะอุทาโยโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะก็กล่าวว่าการแต่งตั้งโยกย้ายในตำรวจจำนวน สองร้อยสามสิบห้า ตำแหน่งแบ่งเป็นรองผู้บัญชาการนะคะหมุนเวียน สามสิบสอง ตำแหน่งผู้บังคับการนะคะที่เลื่อนขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการ สามสิบเอ็ด ตำแหน่งค่ะแล้วก็ผู้บังคับการนะคะหมุนเวียน หนึ่งร้อยเจ็ด ตำแหน่งและรองผู้บังคับการนะคะขึ้นเป็นผู้บังคับการ หกสิบสาม ตำแหน่งและรวมไปถึงนะคะตำแหน่งเปิดใหม่อีกสองตำแหน่งด้วยกันค่ะซึ่งผู้ที่ได้รับแต่งตั้งทั้งหมดนะคะก็จะไป รักษาราชการแทนทันทีคือในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะคะซึ่งทั้งนี้ค่ะตำแหน่งส่วนใหญ่นั้นก็เป็นไปตามบัญชีที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เสนอมาและจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะท่านผู้ชมคะก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของกองปราบนั้นดูจะเป็นหน่วยงานที่มีปัญหามากที่สุดนะคะซึ่งก็เป็นการขันอำนาจกันราคาระหว่างฝ่ายการเมืองและก็วงการศรีกากีอย่างแท้จริงและแม้ว่าในแต่ละตำแหน่งนั้นจะได้ข้อสรุปไปแล้วแต่ว่าก็มีแง่มุมที่น่าสนใจเกิดขึ้นค่ะนั่นก็คือตำแหน่งแรกนะคะกับตำแหน่งผู้บังคับการกองปราบปรามที่ตามรายงานแจ้งว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมต้องการที่จะดันให้พลตำรวจตรีประยนต์ลาเสือเข้าไปรับตำแหน่งแล้วก็ตำแหน่งที่สองนะคะก็คือตำแหน่งของพลตำรวจตรีโกวิทวงศ์รุ่งโรจน์นะคะที่ถูกเสนอให้เป็นผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจแต่ว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมนั้นนะคะก็ต้องการจะเปลี่ยนตัว โดยนะคะให้พลตำรวจตรีประยนต์ลาเสืออดีตผู้การกองปราบที่เริ่มรับราชการครั้งแรกในตำแหน่งรองสารวัตรสืบสวนสน.ดินแดงและก็จากนั้นเติบโตในสายนักสืบมาโดยตลอดก็ถือได้ว่าเป็นนายตำรวจมากทั้งฝีมือและก็ประสบการณ์นะคะโดยเฉพาะกับคดีมือปืนรับจ้างและผู้ทรงอิทธิพลทำงานไล่ล่านะคะจับกุมมือปืนรับจ้างตามบัญชีดำกองปราบมาอย่างเงียบๆและก็ต่อเนื่องเคยเป็นหัวหอกนะคะในการคลี่คลายคดีสังหารนายแพทย์ชาญชัยศิลปะอวยชัยอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ด้วยแต่ว่าน่ะนะคะ ชื่อของพลตำรวจตรีประยนต์ ก็แปดเปื้อนด้วยการเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับสันติก้าผับค่ะเนื่องจากปรากฏข่าวออกมาว่าพันตำรวจเอกประยนต์ลาเสือนะคะรองผู้บังคับการกองปราบซึ่งเป็นยศแล้วก็ตำแหน่งในขณะที่เกิดเหตุนะคะเพลิงไหม้ผับดังที่ว่านี้เนี่ยนะคะก็เป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นสันติก้าผับอยู่ด้วยนั่นเองค่ะและนะคะยังมีชื่อถือหุ้นในบริษัท White and Brother สองศูนย์ศูนย์สาม จำกัดตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าสี่เก้า รวมหุ้นทั้งหมด สิบหก หุ้นนะคะหุ้นละ ห้าพัน บาท รวม แปดหมื่น บาทแม้ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะท่านผู้ชมคะโผการแต่งตั้งผู้บังคับการไปจนถึงรองผู้บัญชาการนั้นจะได้ข้อยุติแล้วหลังจากที่พลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ลงนามในหนังสือคำสั่งที่ เจ็ดเจ็ดห้า ทับ สองห้าห้าสี่ ให้ข้าราชการตำรวจระดับผู้บัญชาการถึงผู้บังคับการจำนวน สองร้อยสามสิบห้า นายที่ได้รับการพิจารณาแต่งตั้งไปรักษาราชการแทนนะคะในตำแหน่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งกันต่อไปแต่ว่าก็แสดงให้เห็นถึงการมีอำนาจในการโยกย้ายของฝ่ายการเมืองไม่มากก็น้อยเช่นเดียวกันค่ะช่วงนี้ไปพักกันอีกสักครู่หนึ่งค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก